สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีคัน ตกปลาเขื่อนมาแนะนำให้กับพี่ๆอีกแล้วนะครับ คันชุดนี้นะครับ ในโซนที่ผมอยู่นะครับ จริงๆไม่ค่อยได้ขายนะครับ แต่นะครับ ออนไลน์ request มานะครับ ผมก็เลยต้องเอามาขายให้กับพี่ๆออนไลน์นะครับ คันตัวนี้นะครับ เป็นคัน Ryoko KAIGYO นะครับ อ่านอ่านชื่อปิดผิดขออภัยนะครับ อ่านว่าไคโยนะครับไคโยนะครับ Feather Steel ไคโยนะครับ Hardcore Triple สาม เอ็กซ์ นะครับ เป็นคันตกปลาเขื่อนนะครับ ที่แข็งมากๆนะครับ ตูดแฉกนะครับ เป็นคันด้ามก๊อกไม่ได้เคลือบนะครับก๊อกอย่างดี คันลายผ้า ลายผ้าเนี่ยเป็นสีเขียวด้วยนะครับ ลายผ้าเป็นสีเขียวด้วย ด้ายดิ้นนะครับ พันสีเขียวด้วยนะครับ คันตัวนี้นะครับ เป็นคันกระชากก็ได้นะครับ เป็นคันกระชากตามปากประตูระบายน้ำนะครับ ในพื้นที่ที่เขาอนุญาตให้ตีได้นะครับ ตัวนี้นะครับ คันกระชากนะครับ ขายดี ผมก็ขายแล้วก็ขายดีในส่วนของหน้าน้ำหลากนะครับ หน้าน้ำหลากตัวนี้ขายดีนะครับ คันกระชากตัวนี้ไคโย ไคโยนะครับ Ryoko KAIGYO นะครับ เอาไปกระชากหรือไปตกปลาเขื่อนนะครับปลาบึกไซส์ร้อยโลนะครับไซส์ร้อยโล up นะครับ ตกได้สบายๆเลยนะครับ ต้องบอกก่อนเพราะคันตัวนี้แข็งมากๆ เดี๋ยวผมจะพูดถึง weight ให้ฟังนะครับ ว่าทำไมมันถึงได้แข็งขนาดนี้ เรามาดู weight เหยื่อกัน weight เหยื่อที่ให้มานะครับ รับได้ถึงหนึ่งร้อยถึงสามร้อยกรัม หนึ่งร้อยถึงสามร้อยกรัม weight เหยื่อนะครับ คิดดูแล้วกันตะกั่วนะครับหนึ่งลูกนะครับร้อยกรัมเนี่ยนะครับใส่สามลูกสามร้อยกรัมอะครับ maximum ของคันไคโยนะครับ ตัวนี้สามารถรับได้นะครับ ความแข็งของคันนั้น สูงมากๆนะครับหนึ่งร้อยถึงสามร้อยกรัมนะครับไคโยนะครับ weight สายที่ให้มาหกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับ ผมขายคันตัวนี้พร้อมกับส่งสายไปให้ลูกค้ามาแล้วบางส่วนนะครับแปดสิบปอนด์บ้างหนึ่งร้อยปอนด์บ้างหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์บ้าง สาย พี อี ถักแปดม้วนต่อกันสองม้วนสามม้วนนะครับ ใส่กับรอกใหญ่ๆเบอร์ หกพัน นะครับ ห้าพัน หกพัน เนี่ยครับ ใส่กับคันตัวนี้นะครับ กระชากนะครับปลาในฤดูน้ำหลากนะครับ ขายดีมากนะครับกับคันตัวนี้นะครับ resist นะครับเป็น resist ของเรียวโกะเองนะครับ resist เป็น resist ของเรียวโกะเองนะครับคันค่อนข้างใหญ่นะครับเดี๋ยวให้ดู blank นะครับเดี๋ยวให้ดู blank blank อย่างหนาครับบอกก่อนว่า blank อย่างหนานะครับคันตัวนี้ผมนำเข้ามาแต่ spinning นะครับแต่ spinning bait ไม่ได้นำเข้ามานะครับไคโยนะครับดู blank ของคันตัวนี้ นะครับ blank ก็หนามากนะครับของท่อนปลายนะครับตัวนี้ ผมที่นี่นะครับไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็จะใช้แถวเพชรบูรณ์ลพบุรีนะครับแล้วก็ตามเขื่อนนะครับต่างๆที่เขาเปิดกาญจนบุรีเพชรบุรีนะครับตัวนี้นะครับ แข็งมากนะครับแข็งมากๆใส่กับรอกเบอร์ หกพัน ห้าพัน นะครับ กระชากนะครับตัวนี้ ฝากพี่ๆนะครับ ทำวิดีโอแนะนำให้ดูนะครับกับคันตัวนี้ มันจะมีเป็นรอบๆที่อาจจะ ทำแบงค์นะครับอาจจะมีหลายๆแบงค์แบงค์หลายๆสีเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะเอามาแนะนำให้กับพี่ๆได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับกับคัน Ryoko KAIGYO ตัวนี้นะครับ Ryoko KAIGYO Hardcore Triple สาม เอ็กซ์ นะครับ Triple สาม เอ็กซ์ ความแข็งของเขานะครับ hardcore มากๆสมคำล่ำลือของคันตัวนี้ นะครับหน้าน้ำหลากนะครับตอนนี้นะครับยังพอหาซื้อได้แต่พอฝนตกน้ำหลากคันตัวนี้จะถูกขายดีมากนะครับแล้วก็จะ หาได้ยากในท้องตลาดนะครับเพราะว่าในแต่ละรอบที่ทำมานะครับในแต่ละปีก็ทำมาจำนวนจำกัดนะครับเพราะว่าคันตัวนี้ใช้เฉพาะงานจริงๆนะครับก็ฝากพี่ๆนะครับที่สนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้กับคัน Ryoko KAIGYO นะครับแบงค์เขียวนะครับตัวนี้ทางร้านมีบริการจัดส่งให้นะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากนะครับสวัสดีครับ